เครื่องบินรบในยุคที่ห้า เป็นเครื่องบินที่รวมเทคโนโลยีที่ยอดเยี่ยมและมีราคาที่สูงมาก แต่แม้ว่าเครื่องบินรบในยุคที่ห้า มันจะมีความยอดเยี่ยมเพียงใดก็ตาม การพัฒนาเทคโนโลยีทางด้านการบิน ต้องพัฒนาก้าวต่อไป ไม่ได้หยุดยั้งอยู่เพียงแค่ยุคที่ห้าของเครื่องบินรบเท่านั้น นำไปสู่การพัฒนาเครื่องบินรบยุคที่หกของหลายชาติ เครื่องบินรบในยุคที่ห้า เป็นเครื่องบินรบที่เป็นการหลอมรวมเทคโนโลยีราคาสูงมาก อย่างที่ได้กล่าวมาข้างต้น ทำให้ในปัจจุบันมีเพียงสามชาติได้แก่ สหรัฐอเมริกา รัสเซีย และจีนเท่านั้น ที่สามารถผลิตเครื่องบินรบในยุคที่ห้าได้ แต่เป็นที่น่าประหลาดใจอย่างมาก ที่หลายชาติที่ไม่เคยพัฒนาเครื่องบินรบในยุคที่ห้ามาก่อน แต่พวกเขาได้ก้าวข้ามไปพัฒนาเครื่องบินรบในยุคที่หก ทำให้แม้ว่าในปัจจุบันจะมีเพียงแค่สามชาติที่ผลิตเครื่องบินรบในยุคที่ห้าได้ แต่ก็มีหลากหลายชาติในปัจจุบัน ที่กำลังพัฒนาเครื่องบินรบในยุคที่หกอยู่ แม้ว่าเครื่องบินรบในยุคที่หกดังกล่าว จะยังคงอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาในระยะแรกก็ตาม และนี่คือโครงการพัฒนาเครื่องบินรบในยุคที่หกของหลายชาติ ในการเฉลิมฉลองครบรอบ แปดสิบแปด ปีกองทัพอากาศอินเดียในปี สองพันยี่สิบ พลอากาศเอกนายหนึ่ง ถูกสื่อถามถึงโครงการเครื่องบินรบในยุคที่หก ซึ่งพลเอกคนดังกล่าวได้ให้ข้อมูลกับสื่อว่า อินเดียมีแผนที่จะพัฒนาเครื่องบินรบในยุคที่หก มันจะบินได้ด้วยนักบินอัจฉริยะ และได้รับการติดตั้งอาวุธพลังงาน พร้อมกับมีความสามารถในการควบคุมอากาศยานไร้คนขับ Future Combat Air System เป็นโครงการเครื่องบินรบในยุคที่หก ที่เป็นการร่วมมือกันของสามชาติได้แก่ ฝรั่งเศส เยอรมนี และสเปน โดยจะมีหลากหลายบริษัทจากทั้งสามชาติเข้าร่วมโครงการ โดยจะมี Dassault Aviation และ Airbus เป็นแกนนำในการพัฒนาอากาศยาน เครื่องบินรบในโครงการนี้จะเป็นเครื่องบินที่รวมความสามารถในการเอาตัวรอดที่ได้รับการปรับปรุง ด้วยคุณสมบัติการพรางตัวแบบ Active และ Passive มีการรับรู้สถานการณ์ที่เพิ่มขึ้นผ่านระบบ Avionics และชุดเซ็นเซอร์ขั้นสูง เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่นี้มีความคล่องตัว ความเร็ว ด้วยเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง และระบบควบคุมการบินขั้นสูง และมีระยะยิงที่มากขึ้น นอกจากนี้มันยังจะได้รับการติดตั้งอาวุธพลังงาน และมีความสามารถในการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ อีกทั้งมีความโดดเด่นอย่างมาก ด้วยการทำการบินโดยใช้ปัญญาประดิษฐ์ และมนุษย์สามารถออกคำสั่งและควบคุมเครื่องบินได้จากระยะไกลที่ปลอดภัย สหราชอาณาจักร สวีเดน และอิตาลี ได้ร่วมมือกันพัฒนาเครื่องบินรบในยุคที่ หก ที่มีชื่อว่า Tempest เพื่อที่จะนำมาประจำการทดแทนเครื่องบินยูโรไฟเตอร์ไต้ฝุ่นที่ใกล้จะปลดประจำการ ซึ่งในโครงการดังกล่าวมีหลายบริษัทที่ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาเครื่องบิน Tempest ซึ่งบริษัทที่ได้รับเลือกให้เป็นแกนนำในการพัฒนาเครื่องบินแบบใหม่นั้นได้แก่ บี เอ อี System และ Rolls-Royce Tempest จะเป็นเครื่องบินที่มีความสามารถที่หลากหลาย เพื่อให้กองทัพอากาศสหราชอาณาจักรสามารถรับมือกับภัยคุกคามในอนาคตได้อย่างยอดเยี่ยม Tempest มีเทคโนโลยี stealth ขั้นสูง ทำให้ตรวจจับได้ยากยิ่ง ติดตั้งอาวุธความเร็วเหนือเสียง สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเครื่องจักรสงครามแพลตฟอร์มอื่นได้อย่างรวดเร็ว ทำให้นักบินรับรู้สงครามได้ดี และเห็นภาพสนามรบเป็นบริเวณกว้าง มันสามารถควบคุมอากาศยานไร้คนขับได้ ซึ่งจะช่วยให้แพลตฟอร์มสามารถประสานงานระหว่างการโจมตีหรือการป้องกันได้ดียิ่งขึ้น มีเทคโนโลยีเรดาร์แห่งอนาคตที่เรียกว่าระบบคลื่นความถี่วิทยุมัลติฟังก์ชัน ซึ่งมีการคาดการณ์ว่า Tempest จะเข้าประจำการในปี สองพันสามสิบห้า ถึง สองพันสี่สิบ ที่จะถึงนี้ หลังจากที่สามารถพัฒนาเครื่องบินรบในยุคที่ ห้า ได้เองในประเทศ ในเดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า หัวหน้านักออกแบบของบริษัทเฉิงตูแอโรสเปซคอร์ปอเรชั่น ได้ประกาศว่าพวกเขากำลังพัฒนาเครื่องบินรบในยุคที่ หก อยู่ ซึ่งมันจะมีความสามารถที่เหนือกว่า j20 มาก เช่นสามารถบัญชาการอากาศยานไร้คนขับได้ มีเทคโนโลยี stealth ที่ล้ำหน้าขึ้นไปอีกขั้น พร้อมกับใช้ปัญญาประดิษฐ์ช่วยในการควบคุมเครื่องบิน สามารถติดตั้งได้ทั้งอาวุธความเร็วเหนือเสียงและอาวุธเลเซอร์ โดยคาดการณ์ว่าโปรแกรมจะบรรลุผลภายในปี สองพันสามสิบห้า รัสเซียได้เริ่มการพัฒนาเครื่องบินรบในยุคที่ หก มาเป็นเวลาหลายปี โดยโครงการของพวกเขามีชื่อว่า ปัก ดี พี หรือที่สื่อมวลชนเรียกเครื่องบินแบบใหม่นี้ว่า MiG สี่สิบเอ็ด โดยมีมิโคยันเป็นผู้พัฒนา รัสเซียได้พัฒนาเครื่องบินรบรุ่นนี้เพื่อนำเข้าประจำการทดแทนเครื่องบินแบบ MiG สามสิบเอ็ด ที่ใช้งานมาอย่างยาวนาน เครื่องบินรบรุ่นนี้อาจจะไม่มีคนขับ และขับเคลื่อนได้ด้วยความเร็วสูงกว่า สี่ มัค เครื่องบินสกัดกั้นรุ่นนี้คาดว่าจะมีการติดตั้งอาวุธแบบขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกล และมีอุปกรณ์ค้นหาและตรวจจับเป้าหมายขั้นสูง พร้อมเทคโนโลยี stealth ที่เหนือกว่า su ห้าสิบเจ็ด มาก กองทัพอากาศรัสเซียคาดว่าจะนำเครื่องบินรบรุ่นนี้เข้าประจำการในปี สองพันสามสิบ สหรัฐอเมริกาได้เริ่มโครงการพัฒนาเครื่องบินรบยุคที่ หก ก่อนใคร โดยได้ศึกษาความเป็นไปได้ตั้งแต่ปี สองพันแปด และได้เริ่มโครงการที่มีชื่อว่า F A X X และ Next Generation Air Dominance เพื่อให้กำเนิดเครื่องบินรบในยุคที่ หก เพื่อนำมาประจำการทดแทนเครื่องบินแบบ f15 f25 และ เอฟ เอ สิบแปด ในอนาคต โดยมันจะเป็นเครื่องบินที่สามารถบินได้ไกลกว่า บรรทุกอาวุธได้มากกว่า เร็วกว่า และมีเทคโนโลยี stealth ที่เหนือกว่าเครื่องบินรบในยุคที่ ห้า ที่สหรัฐอเมริกาเคยใช้งานมาก่อน มันจะโดดเด่นด้วยขนาดที่ใหญ่กว่าเครื่องบินขับไล่ในยุคก่อนๆที่ผ่านมา ซึ่งดูจากภายนอกมันอาจจะดูคล้ายกับเครื่องบินทิ้งระเบิด มากกว่าเครื่องบินขับไล่ และมีการติดตั้งอาวุธพิสัยไกล รวมไปถึงอาวุธเลเซอร์ โดยมีการคาดการณ์ว่าสหรัฐอเมริกาจะเปิดตัวเครื่องบินรบแบบใหม่ดังกล่าวในช่วงปี สองพันสามสิบ ที่จะถึงนี้